สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายที่รักและคิดฮอดทุกผู้ทุกคน พ้อกันอีกแล้วกับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานมื้อนี้พี่น้อง มาพี่น้องครับผม กินเส้นๆ พี่น้องครับผม นั่นก็คือ ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง หรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องครับผม ง่ายๆ ง่ายๆ นี่ สไตล์บ้านๆ เฮา มา นี่ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ใหม่ๆ เลย สดๆ ร้อนๆ พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินนำกันมื้อนี้ ตอนเช้า เดี๋ยวพี่น้อง เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่ง จืดๆ จืดๆ บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศร่มรื่น ฝนก็กำลังตกปล่อยๆ พี่น้อง ตั้งแต่เช้าเลย แต่ว่ามีแดด แต่ว่าฝนถึงตกพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เอาหลายใหญ่ห้าง น่าได้กิน ผักพี่น้อง ผัก ผัก ผักอีตู่ ผักหลายแนวโพดพี่น้อง ผักขา แซ่บพี่น้อง ผักขาพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ล้วนๆ กิน มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ้ยมานั่งกินผู้เดียวพี่น้อง แม่บ้านก็เขาบ่ได้มากินนำ เขาย้านนั่งเคียงกันแหมพี่น้อง แม่บ้านนั่งกินผู้เดียวบ้ามๆ อยู่ในเฮือน เอาปลาดุกมาเฮ็ดน้ำยาพี่น้อง แซ่บๆ ปลาดุกพ่อใหญ่ตุ่ยย่างแล้วเอามาเฮ็ดแซ่บ อื้อหือ อร่อยมาก อื้อหือ แซ่บไหม ใบแมงลัก มีหนามพี่น้อง หนาม อ๋อ พี่น้อง หมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่น้ำ สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ่ยกะสิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้าก็ค่อยมาพ้อกันใหม่ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานด้วยดีเสมอมา สำหรับคลิปนี้ก็มีชื่อว่าขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปก่อน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ